ขอต้อนรับสู่ช่องสำนักนิยายเนื่องจากทางช่องไม่ได้เปิดการสร้างรายได้จึงอยากขอแรงสนับสนุนการโดเนทจากทุกท่านเพื่อนำไปปลดล็อกนิยายตอนต่อไปขอบคุณครับ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบชื่อเสียงเลื่องลือเมื่อเห็นสีหน้าลังเลของตัวเยลซานจางหยูก็รู้ว่าตัวเยลซานก็ไม่มีทางเลือกเขาคิดถึงเทคนิคที่เขาใช้กับจิ้งจอกพันหน้าและอดไม่ได้ที่จะถามตัวเองจะลองดูดีไม่จางหอลังเลก่อนจะตัดสินใจลองก็ลอง ทักษะหลอกลวงทันทีที่เขาคิดจางหยูก็เปิดใช้ทักษะหลอกลวงทันทีตอนนี้เองก็มีคลื่นพลังแผ่ออกมาโดยมีจางหยูเป็นจุดศูนย์กลางเวลาเหมือนจะหยุดนิ่งไป ทุกคนต่างก็สับสนขึ้นมาไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดราวกับว่าพวกเขาไม่อาจจะแยกแยะได้แล้วเยลซานตราบใดที่เจ้าบอกว่ารั่วหยุนกับหลินไห่หยาอยู่ที่ไหนข้าก็จะปล่อยเจ้าไปจางหยูมองไปที่ตัวเยลซาน เมื่อได้ยินแบบนั้นไลวอเยลซานก็ดีใจขึ้นมาและแสดงท่าทีที่ต่างไปจากเดิม ไม่ใช่แค่ตัวเยลซานแม้แต่ฝูงชนที่อยู่โดยรอบๆรวมไปถึงพวกฉินเหลียนต่างก็เชื่อในคำพูดของจางหยูที่บอกว่าตราบใดที่ตัวเยลซานบอกว่าสองคนนั้นอยู่ที่ไหนจางหยูก็จะปล่อยลูเยลซานไป เจ้าสำนักจางคิดทบทวนใหม่ด้วยเถอะใช่เจ้าสำนักจางลูเยลซานนั้นเจ้าเล่ห์และชั่วร้ายบางทีเขาอาจจะโกหกท่านก็ได้ สีหน้าของพวกฉินเหลียนพลันเปลี่ยนไปพวกเขาต่างก็เชื่อในคำพูดนี้ แม้แต่เฉินเองก็ยังลังเลและกระซิบออกมาเจ้าสำนักเจ้าเมืองฉินเหลียนและคนอื่นๆพูดถูกตัวเยลซานไม่น่าเชื่อถือ ในบรรดาผู้คนทั้งหมดมีแค่โอเสินเฟิงและจิ้งจอกพันหน้าเท่านั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากไม่เพียงแต่พวกเขาไม่เชื่อว่าจางหยูจะปล่อยตัวลัวเยลซานไปแต่ยังรู้สึกสงสัยที่เห็นท่าทีตอบสนองของฝูงชนที่อยู่รอบๆทำไมทุกคนถึงได้เชื่อว่าจางหยูจะปล่อยตัวลัวเยซานไปโดยไม่สงสัยอะไรเลยแม้แต่น้อย พลังของทักษะหลอกลวงนี้รุนแรงเกินไปและมีผลเป็นวงกว้างเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ยินคำพูดคลื่นพลังนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นจางหยูเริ่มสับสนขึ้นมาตู้รั่วหยุนใช้วิธีอะไรถึงสามารถเลื่อนจากขอบเขตฉีซวนขั้นที่เก้าไปเป็นขอบเขตว่อชวนขั้นสูงได้ภายในเวลาแค่เจ็ดปีและตอนนี้ก็กำลังจะทะลวงผ่านขึ้นไปเป็นขอบเขตตันซวนความเร็วในการบ่มเพาะนี่แทบจะเทียบเท่ากับอัจฉริยะชั้นแนวหน้าของทวีปป่ากล่องเหล็ก ตอนนี้เองจางหยูก็คิดถึงกล่องเหล็กที่ตัวเยโวซานพูดถึงบางทีอาจจะเป็นเพราะกล่องเหล็กนั่นจึงได้ทำให้รั่วหยุนสามารถขึ้นไปถึงขอบเขตว่อซวนขั้นสูงได้ในเวลาแค่เจ็ดปีหากอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในกล่องงั้นก็ต้องหาตัวตูรั่วหยุนให้พบก่อนปัญหาราวกับว่ากลับมาสู่จุดเดิม จางหยูกุมขมับและพิมพ์ออกมาตูรั่วหยุนอยู่ที่เมืองตงโจวน เรื่องนี้มันเริ่มยุ่งยากขึ้นมาแล้วเจ้าสำนักพวกเซินถูกลับไปที่เมืองตงโจวเมื่อไม่กี่วันก่อนสีหน้าของเซียวเหยียนเปลี่ยนไปเล็กน้อยเหมือนกับรู้ถึงปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นในเขตมืดคงไม่อาจปกปิดได้บางทีตอนนี้ทั่วทั้งเมืองตงโจวอาจจะรู้เรื่องของท่านและสำนักดังเฉียงแล้ว ไม่ใช่แค่บางทีแต่เป็นแบบนั้นไปแล้วตอนนั้นเองฉินเหลียนก็ได้พูดขึ้นมาว่าเจ้าสำนักจางเรื่องที่เกิดขึ้นในเขตมืดแทบทุกคนในเมืองตงโจวต่างก็รู้เรื่องนี้วันนี้ผู้บัญชาการเจียงก็มารายงานข้าว่าหลายคนจากเมืองตง โจวได้แห่กันมาที่นี่และลงทะเบียนย้ายถิ่นฐานเพื่อมาอยู่ที่นี่กับท่านเจ้าเมืองพร้อมกับช่างฝีมือมากมายมาสร้างบ้านใกล้กับสำนักดังเฉียงบางทีข้าคิดว่าพวกเขาคงได้ยินเรื่องกฎสามไม่รับที่ท่านพูดถึง สำนักดังเฉียงมีกฎสามไม่รับคนนิสัยไม่ดีไม่รับไม่ใช่คนในเมืองนี้ไม่รับคนที่มีพรสวรรค์ธรรมดาไม่รับนี่คือเรื่องตลกที่จางอยู่พูดออกมาเพื่อปฏิเสธเหมาฉางเทียนแต่คนอื่นกลับคิดเป็นจริงจัง เมืองทะเลทรายแต่เดิมแล้วเป็นเมืองเล็กๆอันห่างไกลไม่มีใครใส่ใจมาหลายปีแล้วแต่ตอนนี้กลับมีผู้คนมากมายพากันย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้เห็นได้ชัดว่าพวกเขามาเพื่อสำนักดังเฉียงฉินเหลียนพูดขึ้นข้ากล้าบอกได้เลยว่าพวกเขาคงได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วข้อสรุปของฉันเหลียนนั้นมีเหตุผลมาก ถ้าเป็นเช่นนั้นคงเป็นปัญหาจางอยู่ปวดหัวขึ้นมาไม่ดีแน่ตราบใดที่รั่วหยุนไม่ได้โง่เมื่อเขาได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นในเขตมืดเขาคงหนีไปซ่อนตัวแล้วทวีปป่าแห่งนี้กว้างใหญ่มากแค่ในอาณาจักรโจก็ยากจะคาดเดาได้แล้วหากต้องการหาตัวคนในทวีปแห่งนี้ก็คงไม่ต่างจากงมเข็มในมหาสมุทร จางอยู่ขมวดคิ้วและมองไปที่ฉินเหลียนก่อนจะถามขึ้นมาเจ้าบอกว่ามีคนมากมายจากเมืองตงโจแห่กันมาที่นี่ ฉินเหลียนพยักหน้าเขาไม่กล้าที่จะพูดล้อเล่นแน่มันไม่เป็นไรหากจะหลอกคนอื่นแต่เท่าหากหลอกจางอยู่แล้วเขายังไม่มีความกล้ามากพอ จางอยู่มองไปรอบๆแล้วถามขึ้นมาว่าพวกเจ้ามาจากเมืองตงโจกัน หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นสีหน้าของหลายคนก็เปลี่ยนไปหลังจากที่ลังเลไปสักพักหลายคนก็พูดขึ้นมาผู้อาวุโสพวกเรา พวกเราเคยเป็นชาวตงโจมาก่อนใช่พวกเขาเคยเป็นชาวตงโจมาก่อนแต่เมื่อวานหรือวันนี้พวกเขาต่างก็ลงทะเบียนเป็นคนของเมืองนี้แล้วคนเหล่านี้มีทั้งคนแก่และเด็กเสื้อผ้าที่พวกเขาสวมดูไม่ต่างจากชาวเมืองทะเลทรายนั้นแต่มีสิ่งหนึ่งที่ต่างกันออกไปนั่นก็คือสำเนียงการพูดสำเนียงของพวกเขาแตกต่างจากชาวเมืองทะเลทรายเล็กน้อย ถ้างั้นพวกเจ้าย้ายมาที่นี่ทำไม เรียนผู้อาวุโสพวกเราได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นในเขตมืดมาแล้วและอยากจะลองเสี่ยงโชคดูเท่าหากใครในตระกูลมีเกียรติพอที่จะเข้าร่วมกับสำนักดังเฉียงและได้รับการสั่งสอนจากท่านพวกเราก็ยอมตายโดยไม่รู้สึกเสียดายเลยสักนิดชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาด้วยความเคารพและที่ท่านฉันเพิ่งพูดไปก็ถูกต้องทุกคนในเมืองตงโจวต่างก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นกันหมดแล้วและข่าวนี้ก็มาจากตระกูลเซินตระกูลโจวและตระกูลอื่นๆแค่ครึ่งวันมันก็แพร่ไปทั่วทั้งเมืองแล้ว ในบรรดาอัจฉริยะวัยหนุ่มสาวของเมืองตงโจวเซินถูกู่คือคนที่มีความสามารถในระดับแนวหน้าของเมืองด้วยระดับการบ่มเพาะขอบเขตฉีซวนขั้นที่เก้าของเขาทำให้เขากลายเป็นอัจฉริยะที่น่าจับตามองคนหนึ่งแต่ทว่าเขากลับมาพ่ายแพ้ให้กับศิษย์ทั่วไปของสำนักดังเฉียงที่ไร้ชื่อจากเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งมิหนำซ้ำแม้ว่าเซินถูกู่โจและคนอื่นๆจะร่วมมือกันแต่ก็ยังพ่ายแพ้ทันทีจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนอกจากนี้ในแหวนของเซียวเหยียนก็มีผู้แข็งแกร่งขอบเขตตันซวนลึกลับอาศัยอยู่ว่ากันว่านั่นคือร่างวิญญาณของนักสู้ขอบเขตตันซวนขั้นสูงซึ่งความแข็งแกร่งของเขานั้นทรงพลังเป็นอย่างมากแต่ร่างวิญญาณนี้กลับมาพ่ายแพ้ให้กับเจ้าสำนักดังเฉียงอย่างง่ายดายสุดท้ายก็ยอมเข้าร่วมสำนักดังเฉียงเพื่อเป็นอาจารย์ประจำสำนัก เจ้าสำนักดังเฉียงอย่างจางอยู่ได้กลายเป็นเทพเซียนในสายตาของคนทั่วไปความแข็งแกร่งของเขานั้นยากจะอย่างถึงได้เขาไม่เพียงแค่เดินบนอากาศได้เท่านั้นแต่ยังสู้ชนะขอบเขตตันซวนขั้นสูงอีกด้วยความแข็งแกร่งของเขานั้นลึกลับมากจนคนอื่นๆคิดว่าเขาคือนักสู้ขอบเขตวิญญาณในตำนาน นอกจากนี้เรื่องที่เซียวเหยียนและเซียวเออได้เข้าร่วมสำนักดังเฉียงก็ไม่อาจปกปิดได้ ตอนที่ข่าวแพร่ออกไปทั้งเมืองตองกวุ่นวายขึ้นมาทันที ข่าวนี้ได้ทำให้ทุกคนตื่นเต้นและที่สำคัญก็คือข่าวนี้มันมาจากปากของลูกหลานตระกูลใหญ่อย่างตระกูลเซินข่าวที่สร้างความอับอายให้กับตระกูลเซินเช่นนี้ไม่มีทางเลยที่จะเป็นข่าวลวงไปได้ไม่งั้นแล้วตระกูลใหญ่คงออกมาสยบข่าวนี้ไปนานแล้วเพราะพวกเขาจะปล่อยให้ตัวเองเสื่อมเสียได้ยังไง ตอนนี้ขุมกำลังอย่างตระกูลเซินตระกูลโจพันธมิตรร้อยสำนักสำนักสองดาวในเมืองตงโจและเจ้าเมืองตงโจต่างก็อยู่นิ่งไม่ได้พวกเขาได้ส่งคนมาสืบข่าวที่เมืองทะเลทรายเพื่อตรวจสอบดูว่ามันคือความจริงหรือความเท็จนอกจากนี้ยังมีการตรวจหาเบื้องหลังของสำนักดังเฉียงและคอยจับตาคนของสำนักดังเฉียงจากมุมมืดอีกด้วย ฉะนั้นคนเหล่านี้เป็นแค่คนกลุ่มแรกที่แห่กันมายังเมืองทะเลทรายมันต้องมีคนมาเพิ่มมากกว่านี้แน่ๆหากเป็นก่อนหน้านี้เรื่องนี้คงดีสำหรับจางหยูแต่ตอนนี้เขาไม่ดีใจเลยแม้แต่น้อย ตูรั่วหยุนคงได้ยินเรื่องนี้แล้วจางหยูสลดคิ้วของเขาขมวดขึ้นเกรงว่าตอนนี้เขาคงหนีไปซ่อนตัวแล้วหรืออาจจะออกจากเมืองตงโจไป อัญประกาศคู่ในอีกความหมายคือข้อมูลที่ตัวเยลซานบอกเขามานั้น ไร้ค่า